สบายดีทุกคนวันนี้ลูกไผ่มึงคงสิพามาเห็ดตำกลุ่งฟอยสดๆเนาะเข้ามาเริ่มเห็ดกันเลยเนาะเริ่มจากคำอิดแมนตำเข้าขัวเนาะตำเข้าขัวให้มันมุนตัวผู้ได้มีแนวบดกับสามารถบดได้เนาะแต่ในความสะดวก มีกะตั้มหลาทีและนอ่องมุนได้ที้วแล้วเราก็มาเกี่ยมเลยที่สําคัญเมนกุ้งเนาะกุ้งฟอยนี่แหลแต่ต่อมาเมนเัาเกี่ยมเครื่องที่จะมาใส่ในตำเนาะจะมีอยู่มกผีก,ก็มีกระเทียมหอมแดงกระชไข่แล้วก็ผักหอมแล้วก็มีหอมหัวซอยและหอมปอบซอยเนาะแล้วเอาหมก,กลงไปเนาะ ลงไปเอาไป็ยิบเกลือใส่หน่อยหนึ่ง สดๆวนะเ,าเนาะกุ่มที่ว่ามันยังติดว่าแต่ไหนตายแต่ว่าทำมาันออกใส่น้ำแกงน้ำแข็งใส่แป้งนัวแป้งนัวนี่แล้วแต่ผู้มากเนาะใส่น้อยแสีบหน่อยใส่าลายแสีบสยบลายแล้วก็ใส่ข้าวพลูเอาควานี่ใส่บวงเคืองกระเพาังาจจะน้ำกระตัมเล,ตเลย พอกุ้งเลยเนาะใส่น้ำปลาแดกใส่บวงหนึ่งเนาะเอใส่ร้ายอยัางเค็มเพราะว่าตอนทำบีท่าตำพอใส่ใส่เกลือแหละเนาะหลักว่าหลังจากนั้นกะบีแบบบางนาวอีกมะนาวนี่ใส่เปียงหนึ่งพอเนาะเปียงหนึ่งกับชือว่าสรงนะชื่ว่าคุดได้มากสมๆกว่านิดสามารถถึงได้เนาะ เจ็บกับกซิมเลยซิมถามว่าหูซึ้งว่ามันพอดีแล้วหรือว่าพอแล้วเขาเน,น้นเขาใส่เครื่องหอมลงไปคนให้เข้ากัน,น,กนต,ตันน้งใจใการตั้งใจปเลยกินกับหยอดมะกอ,อกกระไรกินกับมะสมมอกินกับหยอดสมิก ไม่มีอะไรกับไทรโดลแต่ตำกุ้งโซดเท้านอกกับมีสำนีและนอกวิธีเห็ุถ้าคุณได้มาคลิปนี้กับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพ่อขอบใจที่ฮักส่งคลิปตามเติร์นโจ๊เนอ้องขอขอบใจ